เดี๋ยวมาดูประวัติก่อนนะครับมุมแดงครับไก่ป่าพอวิเศษยิมเศรษฐพงษ์เตาตะคูนะครับ20 ปีครับจากจังหวัดขอนแก่นครับเกียรติประวัติก็แชมป์มวยรอบ CP เงินล้านครับ อยู่ในการดูแลของหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับเป็นหัวหน้าคณะผู้จัดการครับฟิตซ้อมเพชรยินดีอะคาเดมี่มีบุญเบิกฟ้าววิวัฒนานนท์นะครับเป็นเทรนเนอร์ครับ150 ครั้งชนะ 90 แพ้ 60 นะครับ ผลงานหลังๆนี่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแพ้ศักดิ์ศรีเกียรติหมู่9แพ้เพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามแล้วก็แพ้ดอกไม้ป่าต่อสุรัตน์ ส่วนแสนสนเอราวัณครับเอกลักษณ์หมานหมอควายนะครับ22 ปีจากสงขลาครับเกียรติประวัติก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่ากันนะครับแชมป์ True4U 105 112 นะครับแล้วก็แชมป์มวยรอบ King Fighter Kid ด้วยครับมี บังลีนะครับร้อยตำรวจโทเกียรติศักดิ์มูดอครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็ผู้จัดการที่ซ้อมอยู่เอราวัณครับ100 ครั้งชนะ 70 แพ้ 18 เสมอ 2 ครับผลงานล่าสุดชนะดอนคิงเกียรตินดีก่อนหน้านั้นนี่ชนะเข็มเพชรแล้วก็แพ้เข็มเพชรครับ
เอาละครับไก่ป่านี่เดินเบียดเลยนะครับรูปร่างใหญ่กว่าชวนทะเลาะครับออส
แสนสนวันนี้นี่มาเน้นหมัดกับเน้นเจาะล่างครับไฟแรกเนี่ยต้นๆเนี่ยก็แบบนี้แหละครับแบบนี้เลยครับแล้วไก่ป่าโดนขามีอาการครับแล้ววันนี้นี่ดูว่ามีสะดุ้งให้เห็นแล้วด้วยครับไก่ป่า
อ้าว มาดูบนเวทีนะครับแสนสนแกรู้จุดแกต่อย 1-2 ก่อนแล้วเตะขาตำรามวยเลยอ่ะใครรู้ไหมอรชุนน้อยหอมหาชัยไอเมียง นี่แหละครับ108 110ตอนนั้นนะเป่านกหวีดปิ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 ดเตะขาต่อยหมัดอย่างนี้เอาอาลี
เอาละครับตอนนี้เบียดเข้าไปเรื่อยทางด้านของไก่ป่าแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดนะครับแสนสนนี่ตอดเล็กตอดน้อยนะครับมีเตะเจาะยางนะครับมีฮุกซ้ายลำตัวใบหน้าสลับไปเรื่อยนะครับแล้วก็วนไปรอบๆเวทีเอาละครับแข้งขวาเริ่มทำงานเหมือนกันนะครับทางด้านของไก่ป่า
ต้องเข้าให้ติดนะครับไก่ป่านี่โอ้อาวุธแกหลากหลายมากเลยแกรบกวนด้วยหมัดด้วยนะมวยไทยแต่แกมีหมัดหน้ากระทุ้งท้องก่อนนะครับทางนี่แสนสนเอาต่อย1 2 3เลยอาลี
นี่นะครับทั้งลำตัวทั้งใบหน้านะครับเรียกว่าฮุกซ้ายเข้าลำตัวแล้วก็สลับบนโอ้ต่อยเหมือนมวยสากลเลยครับโยกขยับเข้าหานะครับทางด้านของไก่ป่าแสนสนนี่มีเจาะล่างด้วยไม่ยอมนะครับตัวเล็กนะครับแต่อาวุธหลากหลายเอาแล้วครับโดนหมัดเข้าไปเหมือนกันครับทางด้านของแสนสนโอ้โหโดนขวาของไก่ป่าเข้าไปต้องถอยร่นเหมือนกันครับ
โอ้โห นี่แหละครับของจริงครับศึกเพชรยินดีจัดแบบนี้ให้ทุกท่านได้ดูกันครับผ่านทาง True4U หมายเลข 24 เกมเริ่มจะเดือดแหมล้วงท้องแสนสนต่อยท้องแรงมากครับ
เอานี่แหละครับบนเวทีดู
มาแล้วครับยกนี้นี่ออกมาทางด้านของไก่ป่านี่พยายามจะเบียดปล้ำในตีเข่าอาชีพถนัดแล้วครับพยายามจะปล้ำอย่างเดียวดูการไล่แขนของแสนสนนะครับพยายามไล่แขนกดแขนแล้วก็มีแทงหน้าขานะครับตีไม่ถนัดต้องแยกก่อนครับ
สองยกผ่านมานี่ กดดันไก่ป่าแล้วนะครับอยู่ห่างจะโดนแบบนี้ครับต้องติดตัวตีได้ไหมยัดเข่ามาครับแสนสนก็ไม่ยอมให้ขึ้นคอเลยครับตั้งแขนสู้วันนี้มาหลากหลายมาครบเครื่องครับ
โอ้โหนี่แหละครับจังหวะพยายามจะเบียดปล้ำในแล้วก็มาโดดลงล่างอีกเอาแล้วครับพยายามจะบิดไม่ถนัดนะครับต้องแยกชนอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ทางด้านของไก่ป่าพี่เลี้ยงบอกอย่าอยู่ห่างนะครับเบียดเข้าไปชนเข้าไปวงในอาชีพของเรานะครับตีเข้าไปโอ้โหแต่แสนซนวันนี้ดูการไล่แขนนะครับไม่ยอมเลยครับไม่ยอมนะครับถึงแม้จะรูปร่างเสียเปรียบแต่ว่ามีหมัดนี่คอยสลับคอยรบกวนเอาไว้ด้วยครับ
เอาบุกตลอดไก่ป่าขอฉันบ้างขอลุยอย่างเดียว โดนเท่าไหร่ไม่ยุบไก่ป่ามาอีกแล้วเรื่องการฟิตซ้อมเกินร้อยเอาพอวิเศษยิ้มเอาลุยท่านดรพงษ์ดูอยู่เดี๋ยวมีตีบเอาล็อกไปเทกระจาดไปเลย
โอ้โหอย่ายุบนะครับแสนซนไก่ป่าโดนแล้วเหมือนจะทนได้ครับแสนซนโดนบ้างห้ามยุบโดยเด็ดขาดนะครับ
เอาละครับพยายามชนอย่างเดียวนะครับไก่ป่าชวนทะเลาะไปเรื่อยนะครับ
พอติดตัวแล้วนี่ไก่ป่าอาศัยความใหญ่ล็อกเลยนะครับ มีวงนอกแสนซนก็ยังนี่ครับออกอาวุธได้นะครับไก่ป่าช้าไม่ได้ครับถ้าช้าเนี่ยโดนหมัดโดนศอกเอาติดตัว ดูคีบดูล็อก โอ้ล็อกน่ากลัวแสนซนก็พยายามจะผลักออกไปไม่อยากอยู่ใกล้เลยครับ
เอาฝีมือไม่เอาด้วยไก่ป่าอาศัยชนอย่างเดียวฝีมือไม่เอาแสนซนทำได้ทำไปอย่าหมดนะอย่าหมดเอาเตะไป ดื้อทื่อมาเรื่อยนะครับไก่ป่าอาศัยตัวใหญ่เอาเดินชน เสียบไปแสนซนเอาดันไม่ออกโอ้ยเอาซ้ายอีกโอ้โหเตะพับคอกไปแล้วนะครับไก่ป่า
เอาละครับตอนนี้นะครับอัดฉีดนี่เก่าใหม่เพิ่มเป็น 100,000 บาทแล้วนะครับให้ทางด้านของแสนซนเอาละอย่างนี้ต้องเดินเบียดเดินชนอย่างเดียวแล้วครับแต่ว่ามาโดนไก่ป่านี่ชิงเดินก่อนแสนซนนี่พยายามจะออกหมัดนะครับออกแข้ง
แดงไก่ป่าน้ำเงินแสนซนอ้าวไม่มีใครถอยต่อยลำตัวต่อยลำตัวต่อยลำตัวต่อยไปสามหมัดบนอีกแทงไปไก่ป่าเอาเอาแม่ กันได้กรรมการวิสูตรเอาเยี่ยกรรมการแยกก่อนเอา อาชีพ100,000แสนซน
เอาละ
ต้องซนเลยครับอาลีเอา
ครับตอนนี้เริ่มลำตัวอย่างเดียวนะครับดูว่าต่อยแล้วทำท่าจะได้ผลด้วยโอ้ไก่ป่าโดนเข้าไปต้องถอยกูดเลยครับลำตัวมาเลยครับตอนนี้พยายามจะล็อกพยายามจะปล้ำตีเอาแลกกันสนุกครับตอนนี้สถานการณ์นี่กลับมาใกล้เคียงกันอีกครั้งแล้วครับ
ถ้าไก่ป่าถอยนี่แสนซนได้โอกาสเลยครับเอาหมัดมาศอกมาใกล้ๆศอกไม่ถึงแข้งขวาขึ้นไปหมัดมาว่าโดนท้องโดนท้องทำท่าหยุดคิดเหมือนกันนะครับไก่ป่า
ชิงดำครับคู่นี้โอ้โหปล่อยตัวออกมาทางด้านของไก่ป่าพยายามจะเบียดปล้ำในไม่ยอมอยู่ห่างนี่เลยครับโอ้ยสายดอกนี้ก็ทำได้ดีทำได้สวยนะครับ
อ้าวยังจะเข้าตากรรมการเอาซ้ายของแสนซนไปสองทีไก่ป่าลุยลุยเอาเทกระชาดมาโอ้ มีเฮมีฮามีฮามีเฮอีกแล้ว
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับนี่คือเสน่ห์ของศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับตอนนี้ลุยไก่ป่าลุยแสนสนถีบไว้เอาเคลียร์แล้วก็โยนเข่ามาครับมาแสนสนพยายามสอดแขนขึ้นบนล็อกไว้ก่อนตีมาล็อกมันใกล้มุมออกไปออกอาวุธไม่ได้กรรมการดึงออกมาก่อนครับ
เอาละครับสถานการณ์จะพลิกโผอีกแล้วนะครับเอาละครับไม่สนแล้วตอนนี้ทางด้านของไก่ป่ายกนี้ออกมานี่ดูว่าแข็งแรงนะครับโอ้แสนตนต้องพยายามไล่แขนนะครับแล้วออกแข้งซ้ายสวยๆคาไว้โอ้เกมนี้ถือว่าคู่ขี้สูสีเหลือเกินนะครับคู่นี้เบียดกันจริงๆ
ไปไหนครับ ไปที่แดงนะครับไปที่แดงนะครับ ไปที่แดงไก่ป่านะครับพอวิเศษยิมเป็นฝ่ายชนะแสนสนเอราวัณนะครับ